กฎจราจรภายในค่ายทหาร นำเสนอโดย กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 153 ข้อควรปฏิบัติในการขับขี่รถจักรยานยนต์ภายในค่าย กำลังพลทุกนายเมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับขี่ และห้ามขับขี่รถในขณะมึนเมาสุรา ใช้ความเร็วตามป้ายจราจรที่กำหนด โดยใช้ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเห็นป้ายทางร่วมทางแยก ให้เปิดไฟเลี้ยวก่อนถึงทางแยกไม่น้อยกว่า 30 เมตร หากไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เมื่อถึงพื้นที่คิดโซนให้ลดความเร็วเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแก่เด็ก เมื่อมีเด็กเดินข้ามถนนให้ทำการหยุดรถทันที การปฏิบัติเมื่อผ่านกองรักษาการ ให้ถอดหมวกนิรภัย ลงจากรถ และเข็นรถผ่านกองรักษาการ ในเขตฟุตพาธขาวแดง เป็นเขตห้ามจอดรถทุกชนิด ฟุตพาธขาวเหลือง เป็นเขตจอดรถในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น จากวิดีโอที่ท่านได้รับชม จึงขอความร่วมมือกำลังพลภายในค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย ปฏิบัติตามกฎจราจรภายในค่าย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของกำลังพลทุกคน ขอบคุณครับ